สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับเหรียญ BTC นะครับต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับคลิปที่แล้วนี่ตามที่แคปมาเลยนะครับ วันที่ 31 เดือนกรกฎาคมเนาะล่าสุดที่ผมได้โพสต์ไปนะครับก็ อยู่ที่ความได้เปรียบเนาะว่าเราจะเล่นในจุดไหนนะครับก็ครั้งก่อนมันอยู่กึ่งกลางนะครับแล้วเรารอให้มันเลือกทางนะอย่างที่ผมบอกนะครับทับมือไว้นะครับ ใครบางคนอาจจะเล่น short มาบางคนอาจจะรอ long นะครับรอ long ก็ไปรอในจุด3จุดเนี่ยนะครับ 23,187 เงี้ย SL ไว้ถ้าตัดจุดนี้ก็ไปไล่ 22,900 นะครับล่าสุดนะครับตอนนี้คือมันลงมาประมาณ 22,633 นะครับก็เป็นเป้า ก็น่าจะเป็นเป้าลึกสุดนะครับที่ผมตี Fibo มาเนาะก็เป้านี้เลยนะครับก็มาดูกันเนาะอันนี้เป็นล่าสุดนะครับอัปเดตกราฟล่าสุดให้นะครับ 22,633 นะครับ กราฟนี้นะครับถ้าเกิดดู แท่ง 3 วันของกราฟใน Binance นะครับใครลองไปเปิดแอปดูแล้วกันเนาะ เป็นแท่งที่ ไม่ควรต่ำกว่านี้นะครับแล้วพรุ่งนี้นะครับแท่งใหม่มันจะมานะครับ แท่งใหม่วันที่3นะครับ3สิงหาเนาะนะครับมันจะมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคืนนี้นะครับราคาต่ำกว่า 22,600 กว่าเนี่ย เราได้ไปเล่นแถวแถว 21,500 21,500 หรือไม่งั้นก็ประมาณ 20,000 ต้นๆนะครับนะแต่ถ้ามันไม่หลุด 22,600 กว่าเนี่ยนะครับลุ้นแท่ง 3 วันพรุ่งนี้เขียวเขียวเลยนะครับลุ้นเขียวเลยนะครับแต่สิ่งที่ผมกังวลก็คือพวก RSI 1 วันนะครับแต่เดี๋ยวไปเทียบให้ดูนะครับบางครั้งอาจจะไม่น่ากลัวขนาดนั้นนะถ้ามันเกิด เป็นภาพเหมือนเนาะนะครับเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยววิเคราะห์พวก แนวรับแนวต้านให้ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับจุดต่ำสุดนะครับก็ยังเป็น 22,633 นะครับนะถ้าดูจากคลิปเก่าๆนะครับแนวต้านสูงสุดก็น่าจะประมาณ 24,851 นะครับแนวต้านที่เจอแนวต้านแรกก็น่าจะเป็น 24,296 นะครับแต่ทีนี้เป้ามันขยับลงมาเนาะเนื่องจากมีการเทลงมาต่อเนื่องนะครับ เป้าสูงสุดตอนนี้แนวต้านสูงสุดก็จะเป็น 23,700 นะครับถ้าผ่านตรงนี้ได้เขาเรียกว่ายังไงหลุดเบรกหรือเปล่านะครับเนี่ย trend line แบบนี้นะครับเราก็ลองหัดตีกันไปดูนะครับนะเขาเรียกว่าหลุดเบรกนะครับหลุดขึ้นไปอย่างนั้นอย่างนี้เนาะหลุดที่โซน Fibo 75 นะครับก็ประมาณ 23,400 ถึง 23,700 ถ้าหลุดแถวนี้ได้นะครับนะหลุดแถวนี้ได้อย่างเงี้ยมันก็จะมา retest แล้วกลับขึ้นนะครับถ้าไม่หลุด เดี๋ยวผมวาดให้ดูนะคือถ้ามันหลุดขึ้นไปมันจะไป 23,700 แล้วโดนเทลงมานะครับแต่จุดที่ไม่ควรหลุดเข้ามาในกรอบก็คือ 23,100 นะครับถ้าไม่หลุด retest ผ่านก็กลับขึ้นนะครับเป้าสูงสุดก็จะเป็น 24,851 นะครับก็เป็นแนวต้านตรงนี้นะครับนี่นะครับก็ไปลองดูนะครับว่าจุดไหนได้เปรียบเสียเปรียบเนาะเล่นกันง่ายๆแบบนี้แหละนะครับก็ SL นะครับคือจุดที่ อย่างน้อยก็ save ทุนไว้นะขาดทุนนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวไปไล่ตามเอานะครับเนาะอย่างเช่นเราไล่กันมาตั้งแต่ 23,100 เงี้ย SL นิดเดียวก็พอนะครับถ้ามันตัดนะครับเราก็จดไว้เสียไปเท่าไหร่ก็ว่ากันนะเดี๋ยวพอเราไล่มาทีละเป้าทีละเป้าพอเป้าสุดท้ายอย่างเงี้ยเนี่ยรับติดเสร็จกลับขึ้นมาเนี่ยมาปิดแถวนี้ก็ได้เนี่ยกำไรก็คืนไปแล้วนะครับก็อย่างที่ผมบอกเนาะก็ลองบริหารพอร์ตกันดูดีๆนะอย่าไปปล่อยยาวอย่างเงี้ยเวลาลากมาทนไม่ไหวปิดขาดทุนอีกนะครับ ก็ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับ ในการเล่นสั้น 1 ชั่วโมงนะครับอันนี้เป็น กราฟสั้นนะครับส่วนกราฟยาวส่วนเดี๋ยวดู RSI ก่อนนะครับ RSI 1 วัน 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงอยู่ 27/13% นะครับซึ่งมันยังวิ่งได้อีกนะครับมันยังวิ่งได้ถึง100เลยล่ะนะครับถ้า100นะครับ100เดี๋ยวมาชี้ดูก่อนนะครับ100น่าจะประมาณแถว 24,800 ได้นะครับมีโอกาสนะครับ100% นะตัวนี้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับ1ชั่วโมงเนาะถ้า4ชั่วโมงนะครับ4ชั่วโมง ยังต้องลุ้น MA กลับไปตัดนะครับจุดนี้นะครับถ้าเป็น MA นะครับ4ชั่วโมงนะ 5/20 นะครับ MA จุดตัดมันอยู่ที่ 23,400 นะครับถ้าไปดูในกราฟ 23,400 มันจะอยู่ที่ไหนนะครับก็อยู่ในโซน 75% ที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับก็คือโซนหลุดเบรกเนาะนะครับตีเส้นหลุดเบรกให้อีกรอบหนึ่งเนาะ นี่นะครับเนี่ยอยู่ในโซนหลุดเบรกนะครับนี่ชี้เลยนะครับ ก็อยู่ในจุดตัดพอดีนะครับนี่ 23,400 เส้นสีขาวนะครับ ดำตัดขาวก็คือขึ้นนะครับก็คือถ้ามันอยู่ราคา 23,400 กว่านี่คือมันหลุดขึ้นไปละ หลุดขึ้นไปไอ้ตัวนี้ก็ตัดพอดีนะครับตัดขึ้นเนาะ4ชั่วโมง MA ตัดขึ้นนะครับก็ขึ้นต่อได้อีกประมาณ20 ชั่วโมงนะครับถึง ประมาณ1วันถึง3วันนะครับเนาะถ้ามันตัดขึ้นนะครับ ก็ไปลุ้นกันข้างบนได้นะครับก็ อันนี้เป็น MA เนาะในรอบ4ชั่วโมงนะส่วน RSI ของ4ชั่วโมงเนี่ยก็ยังขึ้นได้ต่อนะครับก็ยังขึ้นได้ต่อนะครับถ้าเท่าที่ดูนะครับ จุดที่มันตัดลงมากันประมาณ 88% นะครับRSI ของ4ชั่วโมงนะตัดกันตั้งแต่เนี่ยแถวราคา 24,600 นะครับแต่ถ้ามันกลับก็เหมือนหนังม้วนเดิมนะครับก็กลับไปเทสที่เนี่ย24851 เหมือนเดิมนะครับถ้ามันขึ้นไม่ไหวตรงนั้นเราค่อยไป short เนาะก็ประมาณนี้นะครับอันนี้4ชั่วโมงนะก็ไปดู1วันบ้างนะครับ1วันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย1วันนะครับเท่าที่ดูจากเปอร์เซ็นต์นะครับ สีดำยังเยอะกว่าสีขาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคืนนี้อาจจะมีทุบก่อนก็ได้นะครับก็ไม่แน่เนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับหรือถ้ามันไม่ตัดลงแต่มันยังกลับขึ้นต่อได้ถึง 100% นะครับมันก็ไปได้อีกไม่ไกลแล้ว นะครับไปได้อีกไม่ไกลก็ต้องมีทุบย่อบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับที่ผมบอกว่า RSI นะครับมันเสี่ยงตรงที่ว่ามันสูงเกือบ 100% นะครับแต่ในอดีตมันเคยเกิดขึ้นเนาะเดี๋ยวย่อขยายออกมานิดนึงนะครับนะในอดีตนะครับนี่ ก่อนที่จะกลับตัวขึ้นนะครับจากที่ ปี 2021 เนาะนะครับเดือนมิถุนายนนะครับ กลับตัวขึ้นมานะครับ BTC กลับตัวขึ้นมานะครับ RSI 100% นะครับแถวๆเนี้ยนะครับ180 180 180 อยู่อย่างเงี้ยจนราคามันไต่ขึ้นไปถึง 52,000 เลยนะครับซึ่งราคา 28,000 ขึ้นไป 52,000 ก็เท่าตัวนะครับนะเกือบเท่าตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ราคา 23,000 เหมือนกันนะครับถ้ามันไต่ขึ้นไต่ลงแบบนี้นะครับ กลับไปถึง 40,000 เนี่ยก็เท่าตัวเหมือนกัน 40,000 เรามาดูกันนะครับว่า 40,000 จะประมาณไหนก็นี่เลยนะครับ ถ้าวาดให้ดูก็น่าจะประมาณแนวเนี่ยแนว Fibo speed เนี่ยนะครับนะวาดอาจจะไม่สวยเนาะนะครับเนี่ยแถวนี้เลยตาม Fibo นี้เลยนะครับเนี่ยประมาณ 40,000 และชนแถวนี้นะครับก็ทุบเหมือนในอดีตนะครับนี่ ทุบ นะครับทุบเนาะก็มันก็ต้องมีทุบอะนะครับนะเนี่ยในอดีตทุบลงมาเลยนะครับแรงๆเนาะก็จาก 50,000 กว่าลงมาประมาณ 39,000 นะครับ 52,000 นะครับ 39,000 นะครับก็ประมาณ 10,000 จุดนะครับเนี่ยทุบลงมาประมาณ 10,000 กว่าจุดนะครับ 40,000 ทุบมาก็เหลือประมาณ 30,000 ก็ตรงนี้เลยนะครับนี่ นะครับ เนี่ยเดี๋ยววาดให้ดูเนาะ ก็เป็นการคาดการณ์ไว้เฉยๆนะ มันเชื่ออะไรไม่ได้นะเพราะว่ามันยังไม่เกิดขึ้นนะนะครับเนี่ย นะครับก็อาจจะเป็นแบบนี้ได้นะครับเนี่ย RSI นะครับเนาะซึ่งผมก็รำคาญมันอยู่ประมาณ 3-4 วันละนะครับมันอยู่ 100% อ่ะมันไม่เทนะครับนะมันก็อาจจะเป็น ภาพเหมือนละกันนะครับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมันอาจจะไม่ซ้ำกันเสมอไปเนาะแต่ก็เอามาคาดเดาได้นะครับนั่นก็คือคำว่าเดาอ่ะนะครับนะมันก็อาจจะไม่ 100% นะครับนะเดาก็คือเดานะหมอเดานะครับก็จะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเท่าที่เราดูนะครับพวก MA นะครับก็ยังมีส่วนคล้ายกันนะครับ ก็ยังมีส่วนคล้ายกัน นะครับ นะครับ MA ตัวนี้นะครับ ก็ยังมีส่วนคล้ายกันถ้ามันยังไม่ตัดลงเนาะนะครับทุกอย่างมันยังมีส่วนคล้ายกันอยู่นะครับ ก็ลุ้นเนาะนะครับคลิป BTC ก็ประมาณนี้นะครับก็ ถ้าใครกลัวหลุดก็ SL นะครับนะ SL ไว้เนาะก็เล่นให้ปลอดภัยนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าแนวรับต่ำสุดเป็น 22,600 นะครับตัวอื่นๆก็รับพร้อม BTC ได้นะครับ เราขึ้นรถ BTC เราก็ขึ้นรถตัวอื่นด้วยนะครับ เผื่อมาสักตัว 2 ตัวนะครับ future เนาะนะครับ ถ้าเป็น spot นี่ไม่ต้องคิดมากนะครับนะเราพอใจในราคาไหนก็ซื้อได้ spot นะครับ ซื้อแล้วเหรียญมันไม่ได้หายนะครับ ถ้าเราไม่ไปกดขายขาดทุนซะก่อนนะครับ ก็ future นี่ถ้าจะจับสัก 3 เหรียญได้ก็โอเคนะครับ บริหารความเสี่ยงกันดูนะครับ เพราะว่าเราสามารถอีก 2 เหรียญ1เหรียญเราสามารถปิดกลางทางได้อีกเหรียญหนึ่งถือยาวไปอย่างเงี้ยนะครับ จะได้ไม่มีคำว่าตกรถเนาะก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ